Talk of the Town ครับท่านผู้ชมฮะพาไปเที่ยวเทศกาลแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 36 นะฮะงานเนี่ยคนไปเยอะมากๆ แล้วก็จัดอลังการทุกปีนะครับ ตามน้องทิพย์ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็ก โดยสมาคมเทศบาลนครและเมือง วันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เห็นทิพย์นุ่งโจงห่มสบายแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ทิพย์มาอยู่ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 36 แล้ว ต้องบอกว่างานสมเด็จพระนารายณ์เป็นงานที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวลพบุรีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการทุกๆ ปี ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจนั้น ตามที่เข้าไปด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและจุดที่ทิพย์ยืนอยู่นี้ก็คือหน้าสวนราชานุสรณ์ค่ะ ซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ด้านในเขาว่าสวยเหมือนสวนบนสวรรค์เลยค่ะ จะเป็นยังไงตามทิพย์เข้าไปค่ะ เดินเข้ามาในสวนราชานุสรณ์คือสวยเหมือนสวรรค์จริงๆค่ะคุณผู้ชม ดูการประดับตกแต่งนะคะ ไฟเต็มลานเลย นอกจากนี้ก็ยังมีต้นไม้แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับสวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชม สวนสวยขนาดนี้ต้องถามคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานแล้วค่ะ ท่านนายกเล็กเมืองลพบุรี ท่านจำเริญสละชีพ สวัสดีค่ะ
ดีครับ ต้องยอมรับนะครับ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมันเป็นระดับโลกไปแล้ว
ค่ะ
ที่คนเข้ามาเที่ยวมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจลพบุรีก็จะมีแต่งานแผ่นดินนี่แหละ ที่เชิดหน้าชูตาและเรียกเงินเข้ามาได้
ค่ะ
การแต่งกายย้อนยุคเราทำมารอบนี้เป็นรอบปีที่ 36 หน่วยงานผม นักเรียนผมเกือบ 5,000 คนแต่งก่อนเป็นเดือน ตรงเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนลพบุรี งานแผ่นดินเนี่ย ไม่ใช่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งจะทำได้นะ ผมว่าเป็นจังหวัดเดียวของโลกเลยนะ
อืม ค่ะ
ว่าที่แต่งไทยทั้งเมือง แล้วก็เต็มใจแต่ง
ค่ะ
ดีใจที่สุดก็คือ งานทั้งหมดไม่มี organizer ออกจากหัวผมเองว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ค่ะ โอ้
คุณคิดดูขยะทั้งงานทุกจุดในงานเนี่ย
ค่ะ
เทศบาลบางทีเก็บถึงเช้า
ค่ะ
เย็นก็สกปรกต่อก็ทำแต่เราไม่ว่าเพราะว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเนาะถ้าทำแล้วประชาชนเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
พาชมได้ไหมคะท่านนายก
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยมีหลายจุดหลายส่วนมากเลยไปกันค่ะคุณผู้ชม
เนี่ย เรื่องเวทีการแสดงเนี่ยนะ
ค่ะ
ถามว่าเอามาจากไหน เอาจากโรงเรียนทุกโรงเรียนเราไม่ต้องไปบอกเขา เขาเนี่ยทำหนังสือมา
ค่ะ
ขอมีส่วนร่วมในการแสดงบางโรงเรียนก็ใหญ่บ้างบางโรงเรียนเล็กบ้างพอจบเด็กๆแสดงแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีแสงสีเสียง
ค่ะ
นะแสดงต่อจากนี้ โดยเทศบาลมีคนแสดงประมาณ100 กว่าคน
100 กว่าคน
แต่เด็กๆกับครูทั้งนั้น
ค่ะ
นะก็เลยถามว่าเป็นไงไหมดีครับคนก็มาดูอย่างนี้แหละแต่ส่วนใหญ่คนจะมาชอบถ่ายรูปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งานในโลกนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรหรอกจะเข้าไปถ่ายรูปกันอย่างเดียวไม่ดูถ่ายรูปอย่างเดียว
ข้างหน้าว่าสวยแล้วคุณผู้ชมอย่าพลาดข้างหลังนะคะท่านนายกกำลังพาเข้าไปชมค่ะ ท่านนายกคะทราบมาว่าท่านนายกกำลังจะมีโครงการเพื่อคนในชุมชนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์ทั้งเมืองเลยเหรอคะ
ไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยที่มีปัจจุบันทั่วเมืองลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
มันมีมาตั้ง 70-80 ปีแล้วเราพอเสียทีเสียทุกวันวันละ 80 จุด 60 จุด
อืม
เราต้องไปเปลี่ยนประหลาดตาเตอร์แล้วก็ไฟ
ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าแค่เปลี่ยนอย่างเดียวค่าใช้จ่ายเรื่อง service พวกนี้มันมหาศาล
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยถามว่าแก้ไขว่าทำยังไงให้มีใช้ไฟฟ้าราคาถูก
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรมากก็เลยคิดว่าเราจะทำโซลาร์เซลล์
ค่ะ แล้วโซลาร์เซลล์ที่พูดถึงเนี่ยจะไปให้ส่องสว่างบริเวณไหนบ้างคะท่านนายก
คือณเวลานี้อันดับแรกเนี่ยเราต้องตามซอยความแสงสว่างไม่ถึง
ค่ะ
หรือไฟจริงไม่ถึงครับ
ก็เน้นตรอกซอกซอยเพื่อให้เป็นความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะจุดต่อไปก็คือมีการปรับปรุงถนนพระนารายณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคือถนนพระนารายณ์เนี่ยปีนี้เราของบอุดหนุนไปนะตรงตั้งแต่สักแก้วไปถึงศาลพระการ
ค่ะ
แต่งบประมาณเขาให้เราสนับสนุนเราก็สนับสนุนประมาณ4.5 ล้าน
ค่ะ
เราก็โอเคตามนั้น
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำทางลพบุรีมีการดูแลจัดการเรื่องของน้ำยังไงบ้างคะ
การบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
หนึ่งเราต้องดูด้วยช่วงไหนที่ฝนตกหนักทำท่าน้ำท่วม ฝายต่างๆที่อยู่ในรอบลพบุรีเนี่ยเขาค่อยๆปล่อยระบายไป
ค่ะ
นะแล้วทำท่าว่าจะหยุดฝนจะหยุดช่วงเขาก็กักเก็บน้ำไว้แต่ณเวลานี้ของเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องน้ำแล้งทีนึง
ค่ะ ค่ะ
เรามีเส้นสายผ่ากลางเมืองลพบุรีเนี่ยมี2เส้น
ค่ะ
คือเส้นของแม่น้ำลพบุรีกับคลองชัยนาทป่าสัก
ค่ะ
ซึ่งอยู่บริเวณสระแก้ว
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าน้ำมีอยู่ปีแห้งขอดเลย
ค่ะ
ผมจะต้องเอาน้ำเนี่ยไปหาน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆใส่รถแล้วมาบริการประชาชน
เพราะว่าน้ำเข้าไม่ถึงประชาชนเลยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยค่ะท่านนายกเรื่องการจัดการลิงค่ะท่านนายก
ตอนนี้มัน เข้าไม่ถึง ลิงเนี่ยต้องเข้าใจนะฮะ ว่าลิงลพบุรีเนี่ย
เป็นของคู่กันเป็นสัญลักษณ์เนี่ย
มันเป็นลักษณะเดียวกันเลย คำว่าลิงเนี่ยเขาก็นึกถึงเจ้าพ่อพระศาลพระการถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไม่มีใครอยากจะแตะต้องลิง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลิงตอนนี้มันปริมาณมันเกินกำหนดแล้วแล้วไม่ได้อยู่จุดที่เขากำหนดก็คือศาลพระการกับปางซ้ำยอด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
ตอนนี้มันกระจายไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
เละหมดแล้วถ้าเอาลิงออกจากสัตว์สงวนนะและใช้ให้อำนาจ1ท้องถิ่น2ผู้ว่า3มทบ13จบ
ค่ะ
ทุกไม่ใช่จบเฉพาะลพบุรีนะทั่วประเทศจบ
ค่ะ
แนวความคิดของผมนะฮะสิ่งใดที่ประชาชนเดือดร้อน เราต้องรีบทำก่อนจะให้ประชาชนรักเราปลื้มใจเราเราต้องแสดงความรักให้ประชาชนเห็นก่อนหรือทำถนนหรือถนนเสียหายประปาเสียท่อตันอาจจะดูไม่ทั่วถึงของเขตเทศบาลมาเขียนคำร้องเลยเขียนปุ๊บไปเดี๋ยวนี้พูดจริงทำจริงไม่ทิ้งประชาชนนี่คือคติของผม
โอ้แล้วมองเป็นคนที่เรารักด้วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยรวมไปถึงคุณภาพชีวิตต้องยกระดับขึ้นมาให้
ใช่
มีมาตรฐานด้วยใช่ไหมคะ
ของลพบุรีเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งอันดับแรกคือในวังแน่นอนเพราะมีโบราณสถานแล้วมีพระแสงของง้าวมีของโบราณโชว์มากมายแต่แล้วก็จุดสำคัญก็คือ
ค่ะ
อาหารที่ผลิตก็มีไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ส้มฟัก นะแล้วก็ร้านอาหารเป็นอาหารโบราณซึ่งทำให้คนมาเที่ยวกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องไปร้านอาหารโบหลวง
ก่อนที่จะมาหาท่านนายกท่านรองนายกรวมถึงท่านรองปลัดก็พาไปชิมไข่เค็มมาค่ะอร่อยมากเลยเป็นไข่เค็มที่พอกด้วยดินสอพองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ คือต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่างานแผ่นดินเนี่ยเราก็ทำมาเป็นปีที่ 36 แล้ว
ค่ะ
นะได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่จังหวัดลพบุรีอย่างเดียวจังหวัดข้างเคียงเนี่ยแม้กระทั่งเชียงรายเชียงรายยังมาเลย
เรียกได้ว่าทั่วประเทศนะคะท่านนายก
ทั่วประเทศเขามุ่งมาปากใต้ก็มานะครับปากใต้ยังมาดูเลยผมบอกได้คำเดียวว่าณเวลาเนี้ยเราทำเนี่ยดัดแปลงแก้ไขทุกปีให้มันดีขึ้นแต่
ค่ะ ค่ะ ไม่หยุดพัฒนาจริงๆนะคะ
ต้องไม่หยุดครับต้องไม่เปลี่ยนต้องและต้องเพิ่มด้วยต้องมากกว่าเก่า
ค่ะ
เที่ยวปีนี้มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาแล้ว ปีต่อไปต้องดีกว่านี้
สวนสวรรค์วังพระนารายณ์ตรงนี้เป็นจุดที่พลาดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ไฮไลท์สำคัญของเทศบาลเมืองลพบุรี ตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องมาเลยนะคะ วันเดียวเที่ยวได้ค่ะ บรรยากาศเนี่ยกลางวันและกลางคืนก็แตกต่างกัน มีที่ให้เช็คอินถ่ายรูปแชะแล้วก็แชร์ได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ นุ่งโจงห่มสบายแบบนี้แบบท่านนายกแบบนี้มาถ่ายรูปในงานสมเด็จพระนารายณ์ด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม Talk of the Town หมดเวลาลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเช็คอินที่เทศบาลไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกด้งมากเลยค่ะ พบกับทิพย์และ Talk of the Town ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามี